ผู้ฟังเอ๋ย หันมาฟังผญาตานตามนิทานดอกสี่แจง ถ้านากันกล่าวแจ้งแสดงขอดอกภาคเสียง พุทธดีทราบเรื่องว่าพระเวทดอกมีกรรม จำต้องไล่เวียงวังเหตุว่าทำท่านสร้าง ลูกสิหนีไก่ข่างไล่ป่างเข้าในป่าแม่เอ๋ย ผิดอาญาระเบียบแล้วชาวบ้านว่าบ่ดี พระนางสาบทอนี้ตกตื่นตกพระไทย กรรมอันใดน้อค่ำกะสร้างจำดอกมาพอ พระนางล่อบ่มีใดเสด็จไปดอกหอดที เห็นมัดซี่พระเวทเจ้าทรงเศร้าดอกอยู่ปาง พุทธดีกล่าวอ้างประโลมออยดอกเอาใจ แม่สิไปขอวอนต่อบิดอนให้ท่อนเลือง พระนางเมืองจาแล้วเสด็จไปหอดพระพี อัญชุลีกราบไหว้ทูลเจ้าเล่าคดี พี่เอ้ย ลูกเฮาผิดทอนี้ด้ามเทือดอกที่เดียว สังบ่เหลียวแล่มองส่องคืนแต่ข้าวกี่ ทำความดีมาเลื่อยบ่เหลวไหลดอกไหลคา บัดผิดมาดามคัง สิจำให้ไล่หนีบ่ สร้างตัวเดียวทอนี้สังสิเกี่ยวบาบุญเด้นอ โปรดกาลุนอโหสิให้อยู่ข้องดอกเมืองบาน นับแต่บ้อนบ้านวายหลายที่บ่ปากต่อพระนางแขนจอกอแสนสีเว้ากับเป่าได้ พระนางฝ้ายน้ำตาให้กลับไปหาองค์พระเวท สมเพศเด้ลูกเจ้าพระนางเบาอ้อยประโลม ว่าคำเอ้ยแม่นี่ไปกราบกลมประนมนอบหัตถา ขอขมาน้ำองค์พระยอดคุณดอกบุญฟ้า เพิ่นบ่จ๋าน้ำด้วยถึงข้าวซ้วยจำต้องห่างคำเอ้ย อกของแม่สิแตกม่างมาลายสิ้นดอกปินหัน มัดซี่เอ้ยเจ้าอย่าโศกสะบันมันหอดวางดอกข้าวกำ จักสิทำประการใดญาบ่มีดอกคำเบา อดสาเอาเด้อแก้วให้เพี้ยนแพงดอกหักหอกันเด้อ ปานใดเด้เฮาสิได้พบพ่อคืนโค้งดอกอวยหา สงสารเด้สงสารหลานอ่อนหลา หลานหลาดดอกจอมสี ทั้งกันหาซาลี่ผู้อ่อนเย้าดอกยั่งหน่อย ถึงข้าวพ้อยสิไก่บานสองหลานสิผากยา ไผสิมานั่งไก่สิพ่อให้ดอกสวงเหงา ยามหลานอยู่หยอกเย้า ขึ้นมานั่งดอกเผาตัก น่าเอ็นดูผู้พัก พระเนตรงามยามจ้อง หลานทั้งสองสิไกลข้าง สิไล่ปางไปนำพ่อเด้หนอ ย่านี่แค้นจอลอว่าแม่นใจขาดเมียนคะนิ่งน้อยดอกอ่อนหลาน เบิดความหวังแม่นี่ย้านตายจากดวงสมรแม่เด้ เวสสันดรคำเอ้ย แม่นี่เสียใจล้น กลัวว่ากรรมเวรพ้นกลับคืนมา ย้านบ่เห็นหน้าแม่อยู่เด้อ เบิดหนทางบ่อนสิแก้สะออนโออังมโน เมื่อนั้นโพธิญาณเจ้าสันดรพญาเวส สมเพชพระแม่เจ้าผู้ทรงเศร้าดอกมนหมอง แม่เอ้ย ถึงคราวกรรมแล่นต้องมันเป็นเรื่องธรรมดา บ่ต้องโศกาคิดโศกสันแสนเศร้าดอกแม่เอ้ย กรรมของเฮาคราวนี้ประเดิมที่ดอกพอพาน ไผกะพ้อทุกท่านนานช้าหากต่างกัน ปุถุชนว่านั่นผู้เกิดแก่เจ็บตาย บ่ว่าหญิงหรือชายส่วนสิเห็นดอกเจอพ้อ บ่ว่าเป็นชนชั้นสามัญกะโดยดัง นี่ละมันอนิจจังมนุษย์โลกลุ่มใต้ไผสิสิ้นดอกห่างเวร ลูกกะบ่จังเว้น ลูกกะคือบ่เว้นหากเป็นดังเหมือนกันแม่เอ้ย ขอกราบวันทาพระมารดาให้ใคร่ครวญดอกหวนพ้อ ขอพระมารดาเจ้าให้เบาบางดอกเศร้าโศก คิดว่าโลกลุ่มนี้หากมีแท้คู่สู่คน คราวเมื่อกรรมห่างพ้นลูกสิอวยคืนปางแม่เอ้ย ลูกสิไปตามทางระหว่างกรรมดอกนำพ้อ ให้ขอรอวันนั้นบ่นานวันลูกสิอวย คงบ่ซวยตลอดทางทางพ้นสิคอยมี ตรัสแต่เพียงเท่านี้พระเวสองค์ดอกจัดแจง แต่งให้ขุนคลังเตรียม เครื่องสิทานดอกวันพรุ่ง เปิดพระคลังหมายมุ่งสิทำทานคู่สู่อย่าง มีทั้งม้าและช้างแพรผ้าดอกเครื่องถือ นับว่าแสนโกฏิตื้อแน่นอั่งสนามหลวง เบิดทั้งปวงสิทำทาน บ่ให้ยังเหลือไว้ ประกาศไปเร็วร้อนประชากรให้ไหลหลั่ง เข้าสู่วันพรุ่งนี้ให้มาถ่าดอกรับของ มื้อใหม่มาพระก็มาพร้อมนาฏน้องมัททีออกทำทาน บริการเบิดวันซอยกันดอกกูนเกือ บ่ให้เหลือทานเกลี้ยง ชาวเมืองกะส่องซอ น้ำตาคออาวโอ มโนกันดอกหวั่นไหว มื้อต่อมากะจังได้ออกจากสีพี เข้าคีรีวงกตบำเพ็ญพจน์เพียงสร้างสั่นแล้ว ผู้ฟังเอ่ย ครับ อันนี้ก็เป็นกัณฑ์ทานขันธ์นะครับ 209 พระคาถานะครับ กล่าวถึงตอนพระเวททางศาสตร์ปัจจยนาคนาเคนให้แก่พราหมณาจารย์ทั้ง 8 คนที่มาขอจากเมืองกะลึงคลาดเรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านกะสับซอองค์พญาสนชัยกะขับไล่ออกจากเมืองสีพีนะครับ พระเวทกะก่อนสิขอไล่ออกกะขอทำทานสร้าง ทำทาน เพิ่นเอิ้นว่าสัตตสดกมหาทาน สัตตสดกมหาทานก็คือทาน 7 อย่าง มีทานหยังแน่ ทานช้าง ทานม้า ทานรถเนี่ย สาม ทานโค ทานงัวเฮา สี่ แล้วก็ห้ากะทานผู้สาวหญิงสาว หก เจ็ดเนี่ย ทานทาสีทาสา ทาสผู้หญิงผู้ชาย เจ็ดอย่าง ทานให้เบิดเนี่ย เพิ่นเอิ้นว่าสัตตสดกมหาทาน ทานเจ็ดอย่าง ให้แก่ชาวบ้านชาวเมือง บ้า คันแม่นจารย์ครูพงษ์อยู่นำก็สิไปขอรับบริจาคทานนำเพิ่นอยู่ <laughs> เนาะ อุ้ย โศกเศร้าฟังละใจฮ้อน เอาอังมโนนำเสียใจนำเด้เนาะ พระเวททำทาน พอเมื่อตาเว็นขึ้นแสงทองเป็นมื้อใหม่ ตาเว็นใสขึ้นขอบฟ้า อีกาแสวแม่นส่วนสน ฝูงหมู่คนแสวงดันหากินไปตามเรื่อง พวกชาวเมืองบ่แม่นน้อยคอยต้อนถ้ารับทาน บ่สะทกสะท้าน ไผแน่มาเล่าขอ พระเวทย่อทำทาน บ่มีแพงไว้ พระเวทถือว่าเพิ่นทำทานไว้ แฮ่งทานแฮ่งได้แฮ่งให้แฮ่งเมือง ทั้งๆ ที่ชาวบ้านชาวเมืองขับไล่ไสส่งให้เพิ่นหนีจากเมืองเด้ แต่เพิ่นก็ยังทำทานให้ จิตใจพระเวทส่ำใด เฮาเฮ็ดได้บ่ คันแม่นเฮานี่มีคนมาไล่ออกจากบ้านจากเมือง สิทำทานให้เขาอยู่บ่ นะ คิดเบิ่งเด้เนี่ย จิตใจสูงประเสริฐอีหลีนะ บ่สะทกสะท้าน แม่นไผแน่มาเล่าขอ พระเวทย่อทำทาน บ่มีแพงไว้ ขออันใดกะทานให้ ขอปัจจัยทั้งสี่ พระผู้มีบ่ย้านศรัทธากล้าแม่นหลั่งมา ตะเว็นขึ้นขอบฟ้าแจ้งส่องมา 3 โมงโสตกลง สิสัญจรห่างนครเมืองกว้าง บ่มีแนวมาขวาง ศรัทธาหลายปานน้ำท่า มีศรัทธาแก่กล้า ทานแล้วเกิดชื่นใจ เวสสันตาธิราชไท้ ชวนเอามิ่งมัทรีนาง พร้อมทั้งสองสำอางได้ย่างลงปางแก้ว ไปลาองค์พันแผ้วปิตุลงองค์พ่อ พร้อมทั้งพระแม่เจ้าสองเหง้าผู้สั่งการ ก่อนสิออกปากต้านคุกเข่าประนมมือนะ เห็นไปฮอดพ่อแม่พ่อผู้สั่งกะประนมมือเด้ คนเฮาลูกหลานต้องไปมาลาไหว้ แม่นสิพ่อแม่สิเว้าจั่งใดก็ยกใส่เกล้าเท้าใส่หัว ย่อวันท่าสั่งลาสองเจ้า พร้อมทั้งนงนางเหงามัดซี่นางทั้งลูกอ่อนนั่งสอนร้อนต่อหน้าสองเจ้าพ่อแม่คิง ว่าสาธุเด้อพ่อแม่เจ้าผู้เป็นใหญ่ในสีพี่ลูกสิหนีลาไกลไปอยู่ดงพงใหม่ เขาวงกตจำไว้พงไพ่บอนสิอยู่ลูกสิไปต่อสู้ ศัตรูหายให้ภายนี้ ข้ากิเลสแลนลี่ตัณหาแลนหนีป๋าลูก มาขออำลาพ่อแม่คิงของเจ้าวันที่7ในตอนเช้าสิขอลาออกจากป่าขอให้ตุ่มไฟผ่าสีพี่เจ้าให้อยู่เย็นเด้อ อันความทุกข์ให้มันหนีหลีกเว้นเว้นอย่าแลนเข้ามาหาให้อยู่สุขหันษาสู่วันแลงเช้า ลูกขอลาสองเจ้าอย่ามีเว้นเข้ามาพาขอจงสุขขึ้นหน้าให้เรื่องลาอยู่นครเด้อพ่อแม่เด้อพระเวทกับมาลาพ่อลาแม่ไปลามาไหว้ถึงพอที่ตัดไล่ให้ออกจากบ้านจากเมืองก็เป็นลูกที่มีความกตัญญูกตเวทิตาต่อพ่อต่อแม่นกใส่เก่าเท่าใส่หัวมาบอกมาลา นั่นนะ พระเจ้ากรุงสนชัยก็เลยบอก แขนจอรอแล้วบัดนั้นเห็นลูกมาลามาไหว้นำกัน พ่อแต่สนชัยเจ้าได้ยินคำพระเวทกล่าวมีพระทัยปวดเหล่าพ่อปานพำแม่นใส่หนอง คิดบ่ถูกบ่ต้องสติเปลี่ยนกระทันหันสิ่งสำคัญคือหัวใจเกิดเปลี่ยนแปลงเกือบเศร้าเต้น หัวใจเกือบเศร้าเต้นเห็นพระเวทมาล่าน้ำตาคอใส่กัน ตาเหลียวเห็นบุตรแก้วสองโตสิได้ห่างมัดซี่ลูกไผ่ล้านหน่อยสิห่างเมือง ประชากรเก่าเรื่องเครื่องคุณให้มั่วหมองน้ำตาน่องพ่อปานฝนนั่นลังลงลิ้นย่อย โอดสาใจก่อยเว้านำสันดอนพญาเวทพอนี่สมเพชเจ้าสิเดินเข้าแม่นป่าไผ่ พ่อลูกเอ้ยพ่อขอลูกสะใภ้พร้อมหลานอ่อนทั้งสอง อย่าหมายปองเดินไพ่ให้อยู่ในนครกวง เมืองทั้งปวงสีย่อให้มัดที่นางสะใภ้มิง พร้อมทั้งสองอ่อนหน่อยสีย่อให้เจ้านางเมือง อย่ามีเครื่องขัดของจงสนองเบากับปู่สีสวยหรูอยู่บ่เสาขั้นโตเจ้าอยู่นคร บ่มีเรื่องเดือดร้อนฟังปู่ก่อนมัดที่นางลูกจงว่างมั่นเสียเรื่องโกธาใจหาย ให้ใจขาวคือฝ่ายข้องนครน้ำปูยา มีแต่สูขึ้นหน้าบ่มี หลาดอกตำสกุล หิมพานเขตผุ่นเป็นดงใหญ่ไผ่หนามีผู้ผาสูงสั้นเฮ็ดจังใดสิไปได้ พระเจ้ากรุงสนชัยเห็นพระเวทมาล่าจังใดก็ได้ตัดแล้วบ่คืนคำจังใดลูกพระเวทก็คงสิออกจากเขตเมืองสีพีจริงแท้แน่นอนก็เลยขออ่อนวอนว่าขอลูกไผ่นางมัดซี่กับกันหาอยู่น้ำปูน้ำยาสิได้บ่ว่าสั่นว่า จังสั่นเด้ มันเป็นจังซั่นนะเพิ่นว่าเวสสันดรนั้นยังไข้ผู้ชายพ่อไปได้ส่วนมัททีสีสะไผ่บ่ควรไปละปู่ว่าเพราะมักค่ายากหยงมีสัตว์หลายอยู่ทั่วดง มีสัตถามีสัตว์สาทุกส่งในดงป่าพนาดอน ในสิงขอนวันหน้าหลวงแต่มีสัตว์หลายเช่นว่าเสือสิงหาย กระทิงท่องคุ้ยเถื่อนเป็นขั้นเห็นคนลัดตอนทำลายหายดอกหมู่คน เริ่มแต่ต้นสร้างใหญ่งัวซี่งัวกระทิงน้ำคิดหมู่เสือถ้ากินเนื้อเพราะว่าเสือสิงสางพึ่งคณาสัตว์ป่ามันมีมาอยู่ป่าใหม่ลูกขอห้ามปู่ขอห้ามอย่าสุไปเถาะมัดซี่ กันหาซาลีกะอยู่น้ำปูนี่ลาว่าสันว่า มัดซี่สิว่าจังใดบัดนี้ มัดซี่กะย่อ มือน้อมวันท่าไหวปู่ย่า วันท่าขึ้นใส่คิวก็เลยเว้าแม่นกล่าวขาน สาธุการปูฐานที่มีเจตนาดีสะไพนวลนางสีขอพระคุณในคำเว้า แต่ว่านงนางเหงามัดที่นางสะไพปูเห็นสิอยู่บ่ได้พอผัวแก้วบ่อยู่นำ อันว่าความทุกข์สิตืมซ้ำบัดผัวห่างไกลหนีเน่าปางสีนครท่องบัดห่างผัวอยู่ดงใหม่ ผัวสิหนีไปกินหญ้ากินก่อยอยู่ในป่าผู้เมียอยู่บ้านผัดกินข้าวแม่นบายป่าบ่แม่นเด้อ ผัวเป็นลูกเจ้าฟ้าเศร้าเมืองไลครับหนี บ่เป็นผีเป็นไพ่กะไลหนีจากเมืองกวงมัดซีว่า เป็นคนขวงคนหายผีพ่ายจังขับส่งใจประสงค์กว่านั้นบ่ฮอนหูดอกปูเอ้ย ลูกนี่อยู่บ่ได้สิตามมิงสามีแม่นสิมีไพ่ลี่หมู่เสือสางสาง มาตันทางตันหน้ามาที่นั่งบ่ย่านสิหานสู่แม่นซอยผัวพุ่นแล้ว แนวนี้ แนวหมู่นี่มันเป็นเรื่องธรรมดาต้องมีหอมมีหักจังแม่นผัวเมียแท้ขั้นผัวดีเมียแย่ผัวต้องมาแก่ซอยขั้นผัวตกต่ำต่อยเมียแก่จังซอยการตัวปู่เอ้ย สิหนีสิป่าจังใด ตายน้ำแข็งเนาข้าขาผัวดุกเมียคอผัวทอเมียพาย ตายเป็นตายละปู่เอ้ยสิเข้าไปอยู่น้ำผัวพุ่นละบ่อยู่ดอกน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นเพิ่นว่าพระเวทเป็นคนจังให้ บ่คูนบ้านคูนเมืองว่าสั่นว่าขับไข่ไหลทรงว่าสั่นมาจี้ก็สิไปน้ำผัวนี่ล่ะเบาใส่ปูพร้อม <laughs> อยู่กับคนสินินท่ากาเล่ว่ามัดจี้เอาเปรียบผัวสันตัวว่าสันว่าก็สิไปตายเอาดาบนาน้ำผัวพุ่นละว่าสันว่า เมื่อพระเจ้ากรุงสนชัยได้ยินจังสั่นกะใจละห้อยคิดนำแล้วอ้าวพระเวทก็สิไปมัดซี่ก็สิไปเห็นหลานสองแก้วก็เลยว่าเอาคันแม่นไปทั้งผัวทั้งเมียก็สิลองขอหลานเบิง เมื่อนั้นสนชัยเจ้าไอยโกตนปู่น้ำตาคูอาบแก้มพระทัยแต้มอยู่บ่เซา ก็เลยปากกล่าวเว้าขอโทษบุตตาสุนิสาคือหมู่หลานสองน้อย มัททีนางเอ้ย เจ้าสิเดินตามห้อยสามีโกทุกก้าวย่าง บ่มีทางปล่อยทิ้งเป็นแก้วมิ่งสมร คันผู้ผัวเดือดร้อนเมียเข้าซอยอาสามันกะแม่นอยู่ดอก คันผัวติดเมียคากะซอยกันทั้งสองกำน้อ คันผัวติดเมียข้องสองผัวเมียได้แก้ซอย คันผัวตกต่ำต้อยเมียได้เข้าแม่นซอยสู้ พวกนักปราชญ์เพิ่นฮู้เพิ่นเว้าว่าเป็นเมียดี เป็นอิตถีคนงามบ่กำดำหมองเมา ปู่สนชัยขอเว้าชมเชยลูกไผ่มิ่ง เป็นยอดยิ่งควรยกย่องบ่ไล่ถิ่มแม่นเผ่าผัว อกุศลกะบ่มัวเมามืดบังใจ เลยสดใสบ่มีเศร้าเปรียบดังแสงสุรีกา มีความดีไปหน้าอวิชชาบ่หุ้มห่อ ปู่สิขออีกครั้งฟังบ้างเถิดมัดซี ว่าซั่นว่ายกย่องมัดซี เจ้าก็เป็นผัวดุกเมียคอผัวทอเมียพายซอยกันเนาะ ผัวติดกับเมียคาก็ซอยกันทั้งสองกำ คันผัวติดเมียซอยของทั้งสองผัวเมียได้แก้ซอย คันผัวตกต่ำต้อยเมียได้เข้าแม่นซอยสู้ก็ดีละ ปู่ก็สิขออีกครั้ง ขอหยังล่ะพ่อเจ้าปู่ หลานสาลีกำลังน้อย หลานกัณหากำลังอ่อน บ่สมควรสิย่างย้ายไปส้นอยู่ป่าไพร ปู่สิขอเลี้ยงไว้ให้เป็นอาสน์ในสีพี ให้เป็นศรีนครทอง หมู่ประชาอาศัยส้น บ่นานโดนคงเป็นท้าวเป็นนางแล้วสองใหญ่ มัททีนางสะพัด มัททีนางลูกสะใภ้สิจ๋าเว้าแม่นจั่งใด ว่าซั่นว่า สิขอกัณหาสาลีสิแต่งให้เป็นใหญ่ครองบ้านครองเมือง อยู่นี่ล่ะปู่ขอไหว้สากัณหากับสาลีน่ะ มัททีเอ้ย ว่าซั่นว่า มัททีก็ว่าเด้บัดนี้ ปู่เอ๋ย ขอสองน้อยเลี้ยงไว้ เบิ่งอาจเคือง อาจสิเคืองตา ลูกอีหมา บอกบ่นอนสอนได้เด้ปู่เด้ ซ่างสิเป็นคนหัวไหม้สอนเท่าใดก็บ่จื่อ ซ่างเป็นคนขี้ดื้อสอนได้ก็บ่ฟัง เดี๋ยวนี้ใจต่อตั้งฮักแน่ก็ยังไค บัดโดนนานไปอาจเล่าซังหลานน้อย เลยเล่าไล่เสียจ้อยอาจขับหนีคือพระเวส ลูกสังเกตเบิ่งแล้วคันเอาไว้สิอังเมือง มันสิคือบ่ล่ะพระเจ้าปู่ แต่เดี๋ยวนี้ฮักหอมตอมตุ้มกะว่าไคอยู่ บัดต่อไปไพภาคหน้าเบิดซาวประชามาขับไล่สิไล่หนีคือพระเวสเด้ อันแต่ลูกเจ้าของแท้ๆก็ยังไล่หนี อันนี้หลานเด้ บ่แม่นลูกในไส้ในพุง เพิ่นสิไล่หนีบ่ ว่าซั่น มัททีเว้าใส่เด้ พระเจ้าปู่ก็น้ำตาไหลยาวยาว บ่เว้าจั่งซั้นเด้ ลูกสิไปอยู่เบื้องภูเขาใหญ่พังวงกตพุ้นล่ะ สิไปบำเพ็ญพรตอยู่ป่าดงพงไม้ บ่มีไผหวงไว้ขับหนีออกจากป่าเพิ่นว่า พวกสัตว์สากะซ่างแล้วมันแซวฮ้องแฮ่งม่วนหลายว่าซั่น ไปอยู่ในป่าในดงกับสัตว์สาวาสิ่งมันก็สิบ่ไล่หนีออกจากเขาวงกตคืออยู่ในเมืองซั้นติ ว่าซั่นว่า เว้าใส่ปู่ โอ้ย อันพญาสญชัยกับแฮงเคียดหลาย แฮงเคียดแฮงขมในใจ ป๊าดโธ่ ลูกไผเว้าใส่ พวกสัตว์สากะซ่างแล้วมันแซวฮ้องแฮงม่วนหลาย มื้ออื่นเช้าก็สิยกย่างย้ายลาจากปางป่า ส่วนกัณหาชาลีลูกบ่วางเอาไว้ ลูกสิขอลาไท้ไอยโกตนปู่ ไอยกาตนย่าเฒ่าสองเจ้าให้อยู่ดี ให้สุขีเสมอมั่นผิวพรรณอย่าได้กำ แสนละกำโศกฮ้อนอาวรณ์ให้อย่าสู่มี กรุงสูพี กรุงศรีพีอย่ามีฮ้างอับปางคือแตกมุ่น พญาบุญจงซอยป้องให้เมืองกว้างฮุ่งเจริญเด้อปู่เด้อ หลานบ่เอาไว้ดอก สิเอาไปนำ ตายคาแข้งเน่าคาขา บ่อยู่คาบ้านคาเมืองให้กับชาวบ้านเขาไล่ขับใส่ไหลส่งดอก ลูกขี้คร้านกลับมาเอาหลานน้อย ว่าซั่นว่า พระเจ้ากรุงสญชัยก็แอมซอลีเก๊กซึมน้ำตาย้อยยาวยาว คึดฮอดหลานน้อยบัดนี้เนี่ย ทานขันธ์กะจบเมื่อมันทานแล้ว ลาอำลาพาจากได้ทาน สัตตสดกมหาทาน จะแม่นเอิ้นยาก สัตตสดกมหาทาน ทานเจ็ดอย่าง ทานช้างหนึ่ง ม้าหนึ่ง รถหนึ่ง งัวหนึ่ง ผู้สาวหนึ่ง ทาสีทาสา เป็นเจ็ดอย่างละ 700 อย่างละเจ็ดอย่าง 700 อย่าง ป๊าดโถเนาะ คันแม่นอยู่ใกล้จารย์ครูพงษ์ก็สิไปรับบริจาค <laughs> จบลง มัชชีลาปู่ลาย่าบ่ให้อยู่นำ เป็นใดฟังถืกเอิกถืกใจบ่ ข้อคิดประจำกัณฑ์นี่ ความฮักของแม่ ความห่วงใยของเมีย น้ำตาของเมีย ผัวเมียกันฮักกัน อย่าถิ่มอย่าปา ตกทุกข์ทุกข์นำกัน สุขสุขนำกัน นะ แล้วก็โทษทัณฑ์ของการเป็นหม้ายสมัยแต่กี้นี่ถูกประณามเด้ พวกอินเดียคันผู้ใดผู้หญิงผู้เป็นหม้ายถูกประณาม ลางเทื่อจบด้วยการฆ่าตัวตายย่างเข้ากองไฟพุ้นเด้ คันผัวตายผัวหนีผัวปา ฉะนั้นเขาจึงถือว่าเป็นหม้ายเป็นฮ้างบ่ดีแท้เด้ สมัยแต่กี้นะ แล้วก็ข้อคิดในกัณฑ์ทานกัณฑ์เนี่ยก็คือประโยชน์ของส่วนรวม ยอมเสียสละประโยชน์ตนเอง ก็คือพระเจ้ากรุงสญชัยก็ต้องขับไล่หนีเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เสียงประชาธิปไตย จำเป็นต้องขับไล่ลูกหนี เมืองเขาบอกเขามาเว้า เขายกมือขึ้นหลายแล้ว เฮาก็คือกัน นั่นมันเป็นจั่งซั้นเด้ ประเทศไทยเฮาก็ต้องถือประชาธิปไตยเป็นเสียงส่วนใหญ่นะครับ นั่นจั่งซั้นเนาะ แล้วก็คนเฮาข้อคิดข้อนี้คือ ยามบุญมีเขากะยก ยามบุญตกเขากะเหยียบกะย่ำ คนเฮา ยามบุญมีกาไก่กลายเป็นหงส์ เพิ่นว่า ยามบุญหลงหงส์เป็นกาหน้าฉงน ยามบุญมาหมูหมาก็ยังว่าคน ยามบุญหล่นคนเป็นหมาน่าอัศจรรย์พะนะพะนะ นะ เห็นบ่ มันเป็นจั่งซั้นเด้ ชีวิตมีทั้งขึ้น มีทั้งลง มีทั้งชื่นชมขมขื่น มีสรรเสริญ มีนินทา มีสรรเสริญ มีสุข มีทุกข์ คู่กัน โลกธรรมแปด พระเวสลาวเข้าใจ กะมาลาพ่อไปอยู่เนี่ย เฮาควรจะเข้าใจ บางอย่างเฮาได้บ้าง เสียบ้าง ก็บ่ต้องไปคิดหยังหลาย มีสุข มีทุกข์ในโลกนี้ มันเป็นจั่งซั้น โลกนี้มันหากวนเวียงเกี่ยวสงสารกับเกิด ไผสิว่าเลิศล้ำคำนั้นบ่ควร ลางเทื่อเฮาดีแล้ว ภายหลังหากกลับชั่ว ลางเทื่อเฮาชั่วแล้ว ไปหน้าผัดเฮาดี บ่มีไผหลิงเห็นได้ ชะตาคนแต่ชาติก่อนบุญหลังส่งให้ ไผสิฮู้ฮอมเห็น คิดว่าพระเวสเจ้าพญาใหญ่ไกลเมือง ยังได้หนีพาลาจากไกลนครกว้าง เป็นสันสีสันใดก็ต้องว่าย้อนว่ากรรมมาถึง หรือว่าเวรมาต้องนั่นเด้ มันฮอดเวรมันต้อง เวรมาถึงเป็นเบิดทุกหม่องทุกบ่อน พี่น้องเป็นแรงใจให้ จบกัณฑ์ทานกัณฑ์ ตีฆ้องทำแม่ มุง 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 อ้าว ฟังจบแล้วต่อไปจั่งถ้าฟังกัณฑ์วรรณประเวทเนาะ คันถืกเอิกกะกดไลค์ ถืกใจกะกดแชร์ คอมเมนต์ให้แหน่เด้อ ให้พี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว ไผบ่มีเวลาไปฟังในวัดในวาก็เปิดช่องจารย์ครูพงษ์ฟัง 13 กัณฑ์สิลงให้เบิดนั่นล่ะ อ้าว ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไป พักกุมซุ่มเย็น มั่นยืน มั่นยืน สวัสดีครับ